สวัสดีครับมาอยู่กับโปรเจกต์ของร้าน Tinz นะครับที่ชวนลุงแมวมาทำวิดีโอแนะนำนะครับของน่าซื้อนะไม่ว่าจะเป็นเกมอุปกรณ์เสริมแล้วก็เครื่องนะครับผมซึ่งในวิดีโอนี้นะครับเป็นคิวของตัว PlayStation ห้า นะครับถามว่า PlayStation ห้า ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็แน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัว PlayStation ห้า Slim กำลังจะมาที่เมืองไทยแล้วถ้าใครได้ที่ราคาประมาณ หมื่นสามพัน ตัวจอยหนึ่งอันแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยลุงแมวว่าราคาดีมากนะเชียร์นะเชียร์นะครับแล้วก็ลุงแมวก็ยังใช้รุ่นนี้อยู่แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อตัว PlayStation ห้า Slim นะเพราะว่ารู้สึกว่าเออ performance อะไรก็เหมือนกันนะครับอยากจะรอเครื่อง Pro นะครับเครื่อง Pro เนี่ยแน่นอนว่าปีนี้ไม่มาแน่นะปีหน้าเนี่ยถ้าจะออกก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปลายปีแต่ว่ามีคนพูดกันเยอะว่าน่าจะเป็น สองพันยี่สิบห้า มากกว่านะสองพันยี่สิบห้า นี่คือเปิดตัวทั่วโลกเราไม่รู้ว่ากว่าจะเข้าไทยจะเป็นเมื่อไหร่อาจจะเป็นต้นปี สองพันยี่สิบหก หรือเปล่าหรือว่าสงกรานต์หรือเปล่านะครับก็เหมือนคติประจำใจของเกมเมอร์หลายท่านนะก็คือซื้อตอนนี้ก็ได้เล่นตอนนี้นะก็ลองไปดูกันได้นะครับแน่นอนว่าพอทุกคนซื้อตัว PlayStation ห้า ไปใช่ไหมตัว เอส เอส ดี เนี่ยมันอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบห้า กิกนะครับสิ่งแรกที่ลุงแมวเชียร์นะที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เนื่องจากเดี๋ยวนี้เรามี PlayStation Plus ใช่ไหมเหมาโหลเล่นเกมนะครับก็ลุงแมวเนี่ยแปดร้อยยี่สิบห้า กิกยังไงก็ไม่พอนะครับต้องเติมตัว เอส เอส ดี เข้าไปนะครับทางร้าน Tinz เขาจะมีตัว เอส เอส ดี นะครับที่ชื่อว่า OSCOO นะเป็น เอส เอส ดี สำหรับ PlayStation ห้า โดยเฉพาะเลยนะครับผมมี Heatsink ด้วยนะก็ทำความเร็วได้ดีไม่มีปัญหานะครับได้ตามมาตรฐานของที่ PlayStation เนี่ยเขากำหนดไว้นะครับผมใครที่รู้สึกว่าตัวจอยนะครับ PlayStation ห้า มันต้องชาร์จบ่อยๆแล้วก็อาจจะเบื่อกันต้องไปหาตัวพอร์ต ยู เอส บี-C มาชาร์จนะอะแดปเตอร์นะของ GuliKit นะครับซึ่งรู้ไหมว่ามันเด็ดดีก็แค่เสียบกับตัวตัวจอย Play ห้า ของเรานะครับเป็นอะแดปเตอร์ตัวนิดเดียวนะไม่เพิ่มน้ำหนักเลยนะเบาสุดๆนะครับพอเราเล่นเสร็จนะครับเราก็แค่เอาตัวจอยเนี่ยไปวางที่ตรงรางชาร์จรางชาร์จเนี่ยก็เสียบปลั๊กทิ้งไว้นะก็สามารถที่จะชาร์จจอยไว้ได้เลยนะครับพอมาเล่นครั้งต่อไปจอยก็จะเต็มอยู่เสมอนะในกล่องนะครับสามารถเอาตัวอะแดปเตอร์ ยู เอส บี-C ตรงนี้ไปเสียบได้กับสองจอยนะครับช่วงนี้ก็จะมีจอยลดราคาด้วยนะครับ สิบสอง สิบสอง นะอยากจะซื้อจอยเป็นของขวัญให้คุณแฟนนะช่วงนี้มันมีจอยสีน่ารักน่ารักออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งถ้าใครซื้อจอย Play ห้า มานานแล้วแบบลุงแมวเนี่ยก็จริงก็มีจอยหลายสีนะแต่ว่าซีรีส์ที่ออกมาใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับก็มีจอยสีสันสดใสน่ารักหลายอันนะก็ลองไปดูกันได้นะครับจอยเหมือนกันนะครับก็คือตัว DualSense Edge นะอันนี้ยังเป็นประสบการณ์ที่ลุงแมวคิดว่าถ้าเกิดเป็นไปได้อยากจะแนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมได้ลองใช้กันนะมันเป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าเต็มที่ช่วงนี้ลุงแมวเล่น PlayStation ห้า บ่อยนะครับเพราะว่าลุงแมวเล่น Call of Duty เนาะลุงแมวก็สลับเล่นนะไปมานะระหว่างตัวจอย Pro ก็คือ DualSense Edge นะแล้วก็ตัวจอยปกตินะครับนอกเหนือไปจากปุ่มเสริมนะที่เติมเข้ามาได้นะครับการตั้งปุ่มแบบไหนก็ได้เราสามารถแบบตั้งปุ่มสมมติเล่น Call of Duty อ่ะให้ตัว อาร์ สอง อ่ะไปเป็นตัว reload อะไรอย่างนี้ก็ยังได้เลยนะคือมันทำงานกับ ตัว PlayStation แบบเต็มรูปแบบนะครับ เราสามารถตั้งทุกปุ่มในตัวจอยของ DualSense Edge ได้นะ ไม่เท่านั้นนะครับเขายังเติมตัวปุ่มเสริมมาอีก สอง ปุ่มนะ ซึ่ง สอง ปุ่มเนี้ยจะมีลักษณะของตัวเดือยนะของตัวปุ่มเสริมให้เลือกอีก สอง แบบด้วยนะครับ มันพรีเมียมมากๆนะ แล้วก็ลุงแมวรู้สึกว่าทั้งการจับถือนะ แล้วก็ความสั่นนะ แล้วก็การลั่นไกแบบมีแรงต้านเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่เรียกว่าฟินอะฟินสุดๆเลยนะครับ ตัวแขวนหูฟังนะ เชื่อว่าหลายท่านใช้หูฟังในการเล่นเกมนะครับ แล้วก็หลายท่านก็จะเป็น full size ใช่ไหมใส่แบบครอบหูไปเลยเนาะ แต่ก็จะไม่มีที่วางนะ เอาวางตรงไหนดียังไงดีนะครับผม แล้วก็ลุงแมวก็เป็นคนหนึ่งที่สมัยก่อนก็คือเอาไปหนีบกับตัวเครื่อง พี เอส ห้า นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะทำให้ฟอร์มของตัวหูฟังเสียนะครับ ตัว Dope เนี่ยนะครับเขามีที่ห้อยหูฟังนะ ซึ่งลุงแมวว่ามันเด็ดมากนะ เป็นตัวนิดเดียวเลยนะครับ ชุบคิดก็เอาไปแขวนกับตัว PlayStation ห้า นะ แล้วเราก็เอาหูฟังเราไปแขวนตรงนั้นได้เลยนะ ถือว่าโอเคมากนะ ถือว่าโอเคมากนะครับ ก็เก๋ๆนะ แล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ย เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปทำให้เครื่อง พี เอส ห้า เป็นรอยนะครับ เพราะว่าตัวที่ไปล็อกกับตัว PlayStation ห้า เนี่ยก็เป็นยางนะ แปด บิต โด เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ลุงแมวเห็นมานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยลองมาก่อนนะ แต่ว่าพอร้าน Tinz ส่งมาให้ลองเนี่ยโอ้ลุงแมวว่าเจ๋งมากนะครับ แปด บิต โด Pro สอง นะครับ ท่านผู้ชมได้ลองจับสัมผัสนะ มันจะให้ feel แบบหนึ่งคือมันจับถนัดมือมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีปุ่มเสริมสองข้างนะโอ้ดีมากดีมากนะครับ ต้องลองจับดูนะ แล้วก็ให้ feel ลุงแมวว่าคล้ายๆกับเครื่อง PlayStation สมัยก่อนนะอืมก็เขาจะมาในสองโทนนะครับ เหมือนเครื่องเกมบอยนะ โทนสีเกมบอยนะครับ ม่วงๆนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเหมือนปุ่ม PlayStation นะครับ โอ้ สวยมาก สวยมาก เขาแนะนำกันว่าถ้าเอาไปเล่นเกมพวก สอง ดี ต่างๆนะ เจ อาร์ พี จี ก็ได้นะ เกมอะไรที่มันไม่ได้แอคชั่นเยอะนะครับ โอ้ รับรองคุณจะมีเวลาที่ดีนะ คุณภาพของจอยนี้สุดยอดงานประกอบดีนะครับ แล้วก็จับปุ๊บก็ได้ความเรโทรถนัดมือสุดๆนะครับ อีกอันหนึ่งที่ลุงแมวว่ามีความถนัดมือมาพอกันนะ แล้วก็ให้คุณภาพที่ดีมากๆนะครับ แบบว่าน่าประทับใจนะ ถ้าใครยังไม่เคยลองจอย แปด บิต โด นะครับ ซีรีส์หนึ่งก็คือ แปดสิบ เอ็น เอ นะครับ นี่ก็เด็ดเหมือนกันนะ เด็ดเหมือนกันนะครับ จะมีปุ่มเสริมให้นะ โอ้โห ต้องลองจับถนัดมากนะครับ แล้วก็มีคล้ายๆเป็น dock charge ด้วยนะ มี list เกมนะที่ลุงแมวเชียร์ว่าอยากจะเล่น พี เอส ห้า ปีนี้นะครับ นอกเหนือจากการสมัคร PlayStation Plus แล้วนะ เป็นเกมที่ลุงแมวเล่นมาแล้วรู้สึกว่าสนุก สนุกทุกเกมเลยนะที่มาแนะนำกันนะครับ Baldur's Gate สาม นะครับ ซึ่งอันนี้แน่นอนไม่ต้องแนะนำอะไรกันเยอะนะ เพราะว่าเพิ่งได้ Game of the Year ไปนะครับ แล้วก็ลุงแมวติดหนึบมากนะ ลุงแมวเล่นบน Steam Deck นะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเล่นบนตัว Play ห้า เนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ที่ กราฟิกเจ๋งกว่านะครับ แล้วก็เล่นบนจอใหญ่นะโอ้โหแบบถ้าต่อโปรเจคเตอร์นะหรือว่าจอใหญ่ๆนะครับ ก็สะใจอยู่นะเกมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับ ก็คือ Spider-Man สอง นะ เรียกได้ว่าเป็นภาพตัวแทนของการเล่น PlayStation ห้า เลยนะครับ ตอนกลางๆเนี่ยกราฟิกจะเริ่มสวยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีภาษาไทยอันนี้สำคัญมากมีภาษาไทยด้วยนะครับ gameplay ก็เป็นสไตล์ของ PlayStation เลยนะครับ ก็คือเป็น Open World มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนะ เล่นเกมหนึ่งเนี่ยโอ้รู้ไหมว่าได้เป็นหลายสิบอาจจะถึงร้อยชั่วโมงถ้าแบบเก็บครบนะครับเออเหมือนดูหนังเรื่องนึงเหมือนดูซีรีส์เรื่องนึงตลกด้วยนะครับผมกราฟิกก็ดีแล้วก็ได้ใช้ลูกเล่นของตัว DualSense เต็มที่นะ เอ ซี Mirage นะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเกมนี้เงียบๆนะแต่ว่าลุงแมวเนี่ยเล่นจนจบนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบลอบเร้นนะใครชอบเล่นเกมลอบเร้นนะครับอ้อมไป จัดการพวก เอ็น พี ซี โง่ๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ลุงแมวมีช่วงเวลาที่ดีในการเล่นนะครับในตอนที่เล่นเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ยเกมสนุกนะเกมสนุกเลยนะครับตัวกราฟิกก็อาจจะเรียกได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ เอ ซี ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่ดีขึ้นอาจจะไม่ได้สุดยอดมากแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ Final Fantasy สิบหก นะเกมเนี้ยก็แน่นอนเสียงแตกนะแต่สำหรับลุงแมวเองเนี่ยลุงแมวรู้สึกว่า ความเจ๋งของมันเนี่ยเหมือนกับดูหนังฟอร์มยักษ์นะดูซีรีส์ฟอร์มยักษ์ไปด้วยนะครับโอ้โหตอนที่แบบฉาก ตะการตาเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดมากนะครับแล้วก็ลุงแมวคิดว่าเป็นตัว อาร์ พี จี แบบสมัยใหม่นะเล่นได้ทุกคนนะครับใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะไม่เคยเล่น อาร์ พี จี มาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะยากไหมมันจะซับซ้อนไหมมันยังไงเนี่ยก็สามารถปรับตัวเล่นกับเกมนี้ได้นะครับเพราะว่าเขาจูนมาเนาะให้สามารถเล่นได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นเล่นมานานแล้วนะแล้วก็อยากจะให้มันเข้มข้นขึ้นเนี่ยก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะกราฟิกสวยงามนะครับแล้วก็เป็นเฉพาะเอ่อ exclusive เฉพาะ PlayStation ห้า นะแล้วก็เขามี ดี แอล ซี เพิ่งออกนะประกาศมาสองตัวนะครับตัว ดี แอล ซี ตัวแรกเนี่ยออกแล้วนะถ้าใครติดลมนะสามารถซื้อมาเล่นได้เลยนะครับก็เล่นกันต่อไปได้ยาวๆนะ Hogwarts Legacy นะอันนี้ก็คล้ายๆกันคือลุงแมวว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีมากนะครับสนุกมากเนาะถึงแม้คุณไม่ได้เป็นแฟน Harry Potter มากนะมองเป็นเกมแยกออกมาเกมนึงเนี่ยก็ยังโอเคนะครับคุณภาพของกราฟิกดีมากนะแล้วก็โอ้มีอะไรให้ทำเยอะนะครับเป็นเกม Open World เราเป็นพ่อมดจริงๆอ่ะเป็นนักเรียนไปเรียนเป็นพ่อมดเนาะมีการไล่เวทมนต์สนุกมากสนุกมากนะครับตัวจอยเอ่อ DualSense Edge นะที่มันมีปุ่มเสริมด้านหลังนะโอ้โหฟินเลยนะฟินเลยนะครับไล่เวทมนต์คาถาเป็น Modern Warfare สามนะอันนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าโอ้โหได้ สี่ทับสิบ ใช่ป่ะแม้ว่า Multiplayer ภาคนี้สนุกนะแม้ว่าเป็นร้อยชั่วโมงสองร้อยชั่วโมงเล่นเกมเนี้ยหลายเดือนก็ยังได้นะ Call of Duty Modern Warfare เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมที่ลุงแมวเล่นต่อเนื่องกันมาเป็นวัยรุ่นนะครับ <laughs> เล่นต่อมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็เรียนรู้สึกว่าอันนี้เป็นความสนุกแบบ PlayStation อันหนึ่งในความหมายที่ว่ามันเป็นการเล่น เอฟ พี เอส ที่เป็นคอนโซลแล้วก็มีระบบออนไลน์เนาะคุยกับเพื่อนก็ได้นะครับคุยกับคนที่เพิ่งเจอก็ได้นะแล้วก็มันสนุกอะครับมันแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเปิดเกมปุ๊บเล่นกันเลยยิงกันเลยมันเลยเนาะ สี่ยี่สิบสี่นะครับเชื่อว่าแฟนฟุตบอลก็คงจัดอยู่แล้วนะครับผมก็เป็น ซีรีส์แรกใช่ไหมที่เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับซื้อเครื่องเนาะซื้อเกมนี้เกมเดียวนะแล้วก็เป็นสมาชิก PlayStation Plus แค่นี้ก็ไม่มีเวลาเล่นแล้วนะครับ ไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคุณชอบฟุตบอลนะ น่าจะฟินมากนะครับ ฟินมากนะ แล้วก็เขาก็มีการใช้ลูกเล่นบนตัว DualSense ด้วยนะอันตินส์นะมาให้โปรเจกต์ลุงแมวมานะครับ มาทำวิดีโอป้ายยาแนะนำท่านผู้ชมกันนะครับ ว่า PlayStation ห้า เนี่ยมีอะไรน่าซื้อบ้างในช่วงปลายปีนะครับ รวมไปถึงตัวเครื่องด้วยนะ ก็แน่นอนนะอย่างที่บอกว่าถ้าใครอยากจะซื้อตัวเครื่องอย่าลืมนะครับ ลองเข้าไปดูช่วง สิบสอง สิบสอง นะรายละเอียดตารางเวลาใดๆลุงแมวใส่ลิงก์ไว้ที่ description นะครับอธิบายวิดีโอนะพร้อมกับตัวที่คอมเมนต์แรกนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะ โอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะ สวัสดีครับ